สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ วันนี้มีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับ ทุกกลางเดือนนะครับในวันที่ สิบห้า ของแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ ก็ทาง Shopee นะครับ ก็มีโปรโมชั่นกลางเดือนมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ เรามาดูกันครับว่า สิบ สิบห้า เดือนนี้เนี่ยมีโค้ดส่วนลดอะไรน่าสนใจนะครับ คุณผู้ชมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือในคอมเมนต์นะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลยครับ พอเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นพี่แจ๊ดกำลังถือกล่อง Shopee อยู่นะ แล้วก็ยิ้มมาหาเรานะครับ เขาบอกว่าเตรียมพบกับทุกวันที่ สิบห้า Mid Month Sale ครับ ครึ่งเดือนครึ่งราคา โค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีลเด็ด หนึ่ง บาท ส่งฟรีขั้นต่ำ ศูนย์ บาทครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดโปรโมชั่นในวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นปฏิทินแคมเปญนะครับ คล้ายๆ สิบ สิบ นะครับ ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปฏิทินแคมเปญก่อนนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ผ่านมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off brand วันดีลเด็ด ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ สิบสอง ตุลาคมก็คือวันที่ผมอัดคลิปนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ coin cashback ครับ ไม่มีขั้นต่ำนะ วันรับเงินคืนครับ พรุ่งนี้นะครับ วันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ เป็นวัน flash sale นะครับ คุณผู้ชมกดเตือนฉันรอได้เลยนะ แล้วก็วันที่ สิบสี่ ครับ เป็นวันส่อง เป็นวันส่องดิวปัง สิบ สิบห้า นะครับ กดเตือนฉันรอได้เลยนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ คือวันดีเดย์วันทุกวันที่ สิบห้า Mid Month Sale ครับ ก็เป็นปฏิทินนะครับ ปฏิทินแคมเปญของโปรโมชั่นกลางเดือนของทาง Shopee นะครับ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ ถึง สิบห้า ตุลาคม หกสี่ นะครับ กลับมาที่หน้าหลักนะครับ ก็เขามีรายละเอียดดังนี้นะครับ ลดแรงกลางเดือนเตรียมช็อปโปรเด็ดครับ ส่งฟรีขั้นต่ำ ศูนย์ บาท โค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีลเด็ด หนึ่ง บาทครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยนะ ที่ทุกคนรอกันอยู่นะครับ เก็บโค้ดเตรียมช็อปนะ สิบห้า ตุลาคม หกสี่ ครับ เรามาดูกันครับว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับ โค้ดแรกนะครับ เป็นโค้ดส้มนะครับ โค้ดของทาง Shopee นะครับ ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อซื้อขั้นต่ำ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ให้คุณผู้ชมกดเก็บโค้ดนะครับ ก็เก็บไปพร้อมกันเลยนะ แล้วก็ต่อไปเป็นโค้ดส่วนลดจากทาง Shopee Mall Shopee Mall นะครับ ก็เป็นโค้ดสีแดงนะครับ ตรงนี้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทครับ ลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับ ให้คุณผู้ชมกดเก็บโค้ดนะครับ เก็บแล้วก็จะขึ้นว่าเก็บโค้ดสำเร็จนะครับ ต่อไปเป็นโค้ดส่งฟรีนะครับ ตรงนี้เหมือนเขาให้เราไปเก็บใน ไลน์ นะครับ ใน ไลน์ ของทาง Shopee เนาะ คุณผู้ชมก็กดเข้าไปเก็บได้นะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ทั้งสามโค้ดเนี่ยนะครับ เก็บแล้วนะครับ เก็บไว้เตรียมช็อปในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ก็ใครนอนดึกนะครับ ก็วันนั้นก็อาจจะรอช็อปกันได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นโค้ดส่วนลดนะครับ จากทาง Partnership ครับ ก็คุณผู้ชมที่ใช้บัตรเครดิตจ่ายนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บโค้ดส่วนลดตรงนี้กันได้นะครับ จากทางหลายๆค่ายเลยนะครับ ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีหลายค่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับบัตรเครดิตนะครับ ก็เข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้กันได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเลื่อนผ่านกันไปนะครับ ต่อไปเป็นดีลเด็ด หนึ่ง บาทครับ เที่ยงคืนเที่ยงวัน หกโมงเย็นแล้วก็ สามทุ่มนะครับ ก็จะมีสินค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับ คุณผู้ชมอยากจะร่วมสนุกกันตรงนี้ก็กดเตือนฉันนะครับ แล้วก็รอเวลาดังกล่าวนะครับ มีสินค้าที่กำลังฮิตๆนะครับ มาร่วมรายการกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ ลำโพงก็มีนะ เครื่องฟอกอากาศก็มีนะครับ เซิร์ฟสเก็ตก็มีนะครับ แล้วก็รวมถึง เครื่องเขาเรียกอะไรนะ เหมือนจะเป็นแบบของใช้ส่วนตัวอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มีนะครับ เครื่องสำอางอะเนาะครับ ประมาณนั้นเนี่ย ต่อไปมาดูตรงนี้กันครับ เป็นดีลเดือดนะครับ ช่วงเที่ยงคืนนะครับ ลดหนักสุด สอง ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ มีสินค้าร่วมรายการเยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นสินค้าที่เขาจะมาให้เราเลือกซื้อกันในช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองนะครับ จะมีราคาดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสินค้าทีวีก็มีนะครับ กระเป๋าก็มีนะ รถมอเตอร์ไซค์ยังมีเลยนะ รวมถึงลำโพงก็ยังมีด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมมาเลือกดูกันได้นะครับ ก็จะมีหลายช่วงนะครับสำหรับดีลเดือดนะ ช่วงเที่ยงก็มีนะครับ สองชั่วโมงเท่านั้นนะ ก็จะเป็น flash sale นะครับ ขึ้น flash sale หน้าแรกเลยนะครับ ลองเลื่อนมาดูกันดีกว่านะครับหกโมงเย็นก็มีครับ มีหลากหลายนะครับ สามทุ่มก็มีฮะสำหรับแฟน Nintendo นะ ก็ มารอช็อปกันได้เลยนะครับ ดิวสุดร้อนแรงครับจากแบรนด์สุดปังนะต่อที่หนึ่งก็คือโค้ดจากทาง Shopee Mall ฮะลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทครับ ต่อที่สอง โค้ดจากแบรนด์ดังลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อที่สามส่งฟรีไม่ใช้ไม่ต้องใช้โค้ดครับแล้วก็ต่อที่สี่ก็เป็น อ่า ช็อปรับของขวัญจากแบรนด์ดังนะครับ คุณผู้ชมก็ รอช็อปกันได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดต่างๆครับโปรโมชั่น อยู่ที่หน้านี้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะ คลิกลิงก์วิดีโออ่าคลิกที่ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับหรือดูที่คอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็น โปรโมชั่นกลางเดือนของทาง Shopee นะครับ ในวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้นะครับสิบห้าตุลาคมครับเตรียมช็อปกันได้เลยนะฮะ หลังจากผ่านสิบ สิบมาไม่กี่วันก็มีโปรโมชั่นมาให้คุณผู้ชมได้เตรียมช็อปกันอีกแล้วนะครับ ก็ เข้าไปกดเก็บโค้ดรอกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ เราจะยัง มีคลิปโปรโมชั่นให้คุณ ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับมาพูดคุยกันนะครับว่าอยากจะซื้อสินค้าตัวไหนนะครับก็ มาพูดคุยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ